เอาอยากถามว่าเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นครับผม
อ๋อรู้จัก Pragrunadoon หรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
ไม่
ตายละ
ไม่
ไม่ครับ
เป็นคนหนองคายค่ะ คนขอนแก่นค่ะ ไม่ ไม่รู้จักวัดพระธาตุ
มุกดาหารครับ
อุดรไม่รู้จัก จังหวัดขอนแก่น
ครับ
จังหวัดสารคาม
คนสารคามใช่ไหมครับเอ๊ะรู้จักเคยเห็นครับ ไม่เคยเห็นแต่เคยได้ยินมาใช่ไหมครับ
สุรินทร์สุรินทร์รู้ว่ามันมีแต่ว่าไม่รู้ลึกมากเท่าไหร่อาจารย์ในภาควิชารู้รู้เยอะอาจารย์อาจารย์สิงหานี่แหละที่ท่านหนึ่ง
อยู่คณะ
แต่แกนานๆแกมาทีแกเกษียณแล้วอาจารย์ชัยนรงค์
อาจารย์ชัยนรงค์
ชัยเชื้อไปเล่นพระ
อ๋อ
น่าจะให้ข้อมูลได้
ขอบคุณมากครับ
เคยได้ยินค่ะ แล้วก็เคยไปที่พิพิธภัณฑ์ขอนแก่นเนาะ ก็จะมีเรื่องของนาดูนอยู่ที่นั่นเยอะ
คนอยู่อยู่เซตหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่ที่เขาเคลื่อนไหวในในตรงนี้เพราะว่าเขาปล่อยตลาดนอกเขาปล่อยตลาดนอก ส่วนอีกที่หนึ่งที่เขา up up ซึ่งไอ้เข้าไม่ถึงเราพวกแบบห้างทองโอเคเนี่ยซึ่งขึ้นเว็บหลักหลักสามสี่หมื่นเจ็ดหมื่นแสนอะไรเงี้ย
เป็นหลักล้าน
พระเครื่องนะครับ มันขึ้นอยู่กับระหว่างคนบูชากับคนให้บูชา ราคามันจะขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับ
พูดง่ายๆพระนาดูนเป็นพระที่มีเยอะที่สุดถ้าที่เจอมานะ
ที่สุด
เยอะที่สุด
แก่ที่สุดด้วย
เก่าแก่ที่สุดครับ